โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดให้เล่นทางเซิร์ฟนอกนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาใน Play Store ไทยทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ ทั้งระบบ Android แล้ว iOS เลยนะ ให้มาเล่นกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ ชื่อเกมก็คือ Valor legends eternity นะครับ เป็นเกม Idle RPG นะครับ ก็คือเหมือนจัดทีมต่อสู้อะไรเงี้ย แล้วเราก็สามารถรับของรางวัลขณะที่เราออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ แล้วตัวเกมนี้ยังบอกเลยยังแจ่มอะครับ ภาพโคตรสวยนะครับ พูดเกินไปก็เปล่าแต่มันไม่เกินไปนะครับ ภาพน่ารักนะครับ สวยมาก พอเล่นได้เลยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรจนเกินไปนะครับ ทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ระบบฟังก์ชันอะไรเงี้ยผมยังปลดล็อกไม่ครบนะครับ แต่จะมาพูดถึงพวกแจกของอะไรเยอะเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็มาเล่นให้ดูด้วยนะครับ พวกฟังก์ชันอันนี้ทางระบบเกมก็ต้องมีสอนกันอยู่แล้วใช่ปะล่ะเพราะเราต้องเล่นเหมือนเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มันถึงจะปลดล็อกนะ แต่ผมรีบไง เหมือนผมรีบอ่ะ ไม่ได้เหมือนหรอกรีบจริงๆนะครับ รีบมาบอกให้ทุกคนได้รู้กันก่อนนะเผื่อใครอาจจะอยากเล่นนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเข้าวันนี้นะครับ ผมก็มาบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เผื่ออยากจะลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าของรางวัลแจกเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ทั้งแถบซ้ายมือนะครับ รางวัลออนไลน์นะครับ แค่เราเล่นตามเวลาเนี่ยภายในเกมนะครับ เราก็สามารถรับรางวัลได้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วมีแจก 5 ดาวด้วยนะทุกคนโอ้โห แล้วดูตัวละครนะน่ารักปะล่ะ น่ารักจัดๆเลย นี่นะครับ มีพวกอเวกอะไรนี้ด้วยนะทุกคน มันก็จะรูปร่างหน้าตาอะไรก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ แล้วสวยนะ แล้วก็รางวัล login นะครับ login วันที่ 2 ก็ได้ 5 ดาวไปเลยอ่ะ โอ้โห แจก 5 ดาวเยอะเกินไปเปล่า มันเกินไป แจก 5 ดาวเยอะจัดอ่ะทุกคน นี่นะครับ แล้วก็มีวันที่ 8 นะครับ เราก็จะได้เลือกตัวละครนะครับ นี่เลยนะครับ 5 ดาวหมดเลยอ่ะ แต่ละสายนะครับ ทุกคน มีสายม่วงอะไรเงี้ย สายฟ้านะครับ แล้วก็สายพวกใบไม้อะไรอย่างงี้นะ ก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนะ คือผมบอกก่อนอื่นเลยนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกมาก่อนนะครับ คือมาเล่น real ๆเลยนะครับ รอมันเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย เพราะมันเป็นภาษาไทยแล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ทุกคน นี่นะ พวกรางวัลรายวันนะครับ ก็มีนะครับ อีเวนต์อะไรก็มีด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็รับไปเลย ผมมารับให้ดูเลยนะครับ ว่ามันแจกรางวัลเยอะมากนะครับ ทุกคน ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนให้แลกนะครับ ให้แลกของอะนะครับ เราต้องเก็บเหมือนชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็รางวัลสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้น่าจะได้รับทุกวันนะครับ ต้องรอมันรีแล้วก็มารับกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีพวกแพ็คเติมอะไรเยอะแยะนะครับ ทุกคน อันนี้นะครับ เป็นเหมือนแพ็คให้เล่นเนื้อเรื่องนะครับ เราก็จะได้เพชรนะครับ เพียงเติมแค่ 599 บาท หรือ 600 บาทไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็รับเพชรไปเลย มีเยอะนะครับเพชร ถ้าเรายิ่งเล่นเนื้อเรื่องก็ยิ่งคุ้มนะครับ ใครที่แบบขยันเล่นนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็จะได้เพชรตรงนี้ไปอีกอะทุกคน โอ้โห ผมยังชอบเลยว่ะ หรือว่ามันแจกแรกๆนี้ก็ไม่เอานะ ก็แบบให้แค่แรกๆนี้ก็ไม่ดีนะ ต้องให้ทุกวัน ต้องแบบดีเรื่อยๆ แบบไม่ต้องคนไม่จำเป็นต้องเติมอ่ะ แต่ผมว่าหลังๆน่าจะอยู่ไม่ได้หรอกพวกสายฟรีนะครับ เพราะไม่งั้นเกมน่าจะเจ๊งนะ ครับ แล้วก็พวกสัปดาห์นะครับ แค่เราเล่นครบตามกล่องมันก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ ทุกคน นี่ตรงนี้ผมได้เพชรรัวจัดอ่ะ ผมเล่นแบบไม่ได้แบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมเพิ่งเล่นชั่วโมงกว่าเนี่ยนะผมก็รีบมาอัดเลยนะครับ แล้วก็อันแรกนะครับ มีให้ผูกบัญชีนะครับ ก็จะได้เพชร500 เพชรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนเข้ามาที่จดหมายนะครับ ของรางวัลโอ้โหดูดิเกินไป คัมภีร์สุ่มก็มีเพชรก็แจกอ่ะตรงนี้นะครับ รีบมารับกันเลยนะครับผม โอ้โหเพราะเกมเพิ่งเปิดวันแรกก็เอาใจหน่อยไง เอาเรื่องอ่ะผมบอกเลย แค่นี้แหละเอาจัดอ่ะจัดอ่ะสุดๆเลยว่ะ ตอนนี้ผมก็มี <laughs> ตอนนี้ผมก็มีเพชรตั้ง 7,000 กว่าเลยนะทุกคน โอ้โห เกินไป ตอนแรกแม่งเพชรยังน้อยๆนิดๆเลยนะ ก็มาดู rate กันสักนิดนึงนะครับ rate 5 ดาวออกแค่ 5% นะครับ โอ้โห เกินไปเปล่า <laughs> แล้วก็มีการันตีด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราสุ่มครบ 9 ครั้งก็การันตี 5 ดาวเลยนะ เพื่อใครเกลือๆอย่างนี้แล้วก็มีโอกาสได้ 5 ดาวนะครับ แต่ต้อง 9 ครั้งเนี่ย เพื่อแบบใครเกลือ 8 ครั้งรวดแล้วไปโชคดีครั้งที่ 9 เพราะการันตีแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผม โอ้โห อย่างนี้ก็ถือว่าเกลือนะครับ เค็มซ่าถึงใจแน่นอนนะครับ แล้วก็มีรางวัลซื้อครั้งแรกหรือเติมครั้งแรกนั่นเองนะครับ เราจะได้ตัวละคร 5 ดาวแล้วก็ชุดไปเลยนะครับ ชุดตัวละครนะ นี่เลยนะครับ รวมมูลค่าเพชรตรงนี้ตั้ง 7,500 เพชรเลยนะครับ ใครที่แบบเงินเหลือๆหรือว่าอยากสนับสนุนเกมชอบเกมแนวนี้ก็จัดกันได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับผม ถ้าเราไม่เดือดร้อนต้องเติมอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ คือฟังก์ชันอื่นๆผมก็ยังปลดล็อกไม่หมดนะ เพราะเล่นเนื้อเรื่องอะไรยังไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคน ส่วนเรื่องราวของแต่ละตัวนะครับ เราสามารถมารับเพชรสีแดงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ทุกคนตรงนี้เลยนะ มารับกันได้นะครับ เพชรอ่ะฟรีๆเลยนะครับ 5 ดาวจะได้ 100 เพชรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มาใส่อาวุธอะไรนี้ให้ฮีโร่ของเราเก่งยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ 5 ดาวสีเขียวตรงที่ทุกคนเห็นนะครับ คือได้ฟรีแน่นอนนะครับ ได้ฟรีทุกคนเลย พอเริ่มเกมมามันจะให้เราสุ่มนะครับ เหมือนเล่นในเรื่องไปนิดๆมันจะให้เราสุ่มเลย เราก็จะได้ไอ้ตัวเขียวนี่มานะครับ ทุกคนคล้ายๆเอลเหมือนกันนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูนะว่ารูปแบบการเล่นเป็นรูปแบบไหนนะครับ เนี่ยเราสามารถจัดทัพอะไรเงี้ยแบบตามอิสระเลยนะครับ ว่าจะให้ยืนตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาแท้งไว้ยืนหน้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ตัว damage ใครเขาจะไปยืนหน้าล่ะมันไม่มี นะครับ ก็จัดตามที่เราถนัดหรือแต่ละตัวมีความสามารถแค่ไหนนะครับ ก็จัดยืนกันได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ก็ส่วนมากเขาก็เอาแท้งยืนหน้ากันทั้งนั้นแหละนะ <laughs> ผมไม่มีใครเอาแบบตัว damage แล้วไปยืนหน้านะครับถ้าแบบด่านยากๆนะ ถ้าแบบด่านง่ายๆก็น่าจะไหวนะครับทุกคน นี่แล้วผมยิง skill แต่ละตัวนะครับก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับแต่เป็นภาษาไทยด้วยนะว่าแต่ละตัวมีความสามารถแบบไหนนะครับก็มาปรับใช้ในทีมของเรานั่นเองนะครับทุกคน นี่แล้วผมต่อเลยไงผมสู้ต่อเลยนะครับเจอบอสแล้วด้วยก็มาดิครับ โอ้โหตีไปดิจังหวะนี้นะครับ skill auto อะไรอย่างนี้นะครับก็จะกดให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคน จังหวะนี้ดูโอ้โหไอตัวเขียวผมชอบอยู่นะดูดิมันจะยิงเหมือนเป็นพุ่มไม้นะครับแล้วโดนหลายตัวอยู่นะ โอเค อย่างนี้นะครับ น่าจะไหวผมก็อัพตัวละครมาอยู่นะครับผมแต่เดี๋ยวรอไปสุ่มนะ เผื่อได้ตัว5ดาวดีๆนะผมจะยัดเลยยัดตัว5ดาวไปเลยนะครับเผื่อมันจะเก่งไงตัวนี้ผมถ้าที่ดูแล้วแบบก็พอเล่นได้นะครับเจ้าตัวธนูสีเขียวนี่นะนี่ แล้วก็ชนะโอ้โหปลดล็อกฟังก์ชันใหม่นะครับร้านค้าวิเศษ โอเค ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ คือเราต้องเล่นเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็มีข้ามเวลาเราสามารถใช้เพจซื้อได้นะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามที่มันขึ้นมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น EXP ตังหรือว่าไอเทมต่างๆนะครับแต่วันหนึ่งซื้อได้แค่2ครั้งนะครับ เผื่อใครแบบขี้เกียจเล่นอะไรเงี้ยให้เวลมันเลื่อนไวๆนะครับก็มาซื้อตรงนี้นะครับผม ก็ด่านเยอะมากนะครับโอ้โหผมเลื่อนไม่สุดอ่ะด่านโคตรเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตันกันง่ายๆนะด่านเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครกันด้วยนะครับว่าตัวละครเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตัวละครนะครับ โอ้โหดูดิตำนานอย่างเยอะนะครับเก่งสุดก็จะคือตำนานนะครับรองลงมาก็จะหายากแล้วก็ทั่วไปนะครับฮีโร่ทั่วไปก็จะอ่อนสุดหรือไก่สุดนั่นเองนะครับไก่ย่างตอกตอกดีๆนี่เองนะครับผมโหแต่ละตัวก็มีความเท่แตกต่างกันไปนะครับทุกคน แล้วก็มีพวกดาวอะไรนี้ก็จะเปลี่ยนรูปแบบของฮีโร่ด้วยนะ จะเท่ยิ่งขึ้นหรือว่า เฉยๆก็อันนี้ก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่ความชอบของทุกคนนะครับ ส่วน skill นะครับเราก็จะ up level นะครับเพื่อที่จะปลดล็อก skill ต่อๆไปนะครับคือเราต้อง up level ก่อนนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผม นี่ตัวแม่งโคตรเยอะอ่ะผมยังชอบเลยว่ะและเท่ด้วยนะแต่ละตัวก็น่ารักแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ นี่นะ อย่างเท่ <laughs> ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store เลยนะครับก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะทุกคนเพลินๆนะครับเล่นกันชิวๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแจกโค้ดด้วยนะครับมีโค้ดด้วยนะเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง BaBallCHด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ